มื้อนี้แต่เช้า บ้านยายจิตบ่มีฝน อากาศตอนเช้าเด้นะ อากาศตอนตีห้า อืม ตอนตีห้า มื้อนี้เงียบอีหลีเด้ คุมื้อหลายหลาย มื้อนี้เงียบมื้อนี้เงียบ ยามมื้อเช้าบ้านยายจิต ตอนเช้าบ้าน ยายจิตมาดูบักฮุ่ง บักฮุ่งหน่วยนี้กำลังเกิด <laughs> หว่านมันลงไปเนาะ หว่านบักฮุ่งลงไปเนาะ ก็อยู่ในกระถาง มันก็เป็นตัวน้อยๆหั่นค่ะ <laughs> มันสิมันสิใหญ่บ่บุ อื้อหือ บรรยากาศบรรยากาศ ตอนเช้าตอนเช้า ตอนเช้าบ้านยายจิต อืม มานี่นกก็บ่มีฝนก็บ่มี เงียบดีขนาดเลย เมืองเมฆเมืองเมฆ ท้องฟ้าโปร่งใส อันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสทางตะวัน อยู่ทางตะวันออก อากาศดีอากาศดี